คุณพ่อเขาจะไปส่งคุณลูกไปโรงเรียน มื้อนี้เพิ่นสิไปเรียนปรับพื้นฐาน เป็นเด็กมัธยมต้นแล้วนะ <laughs> โอ้ย คนขับรถ คนขับรถสิไปส่งคุณลูก <laughs> เอาคุณไข่ ไข่ไปนำเขาบ่ไข่ นางเป็นเด็กมัธยมต้นแล้ว เรียนปรับพื้นฐานวันที่ 7 ถึงวันที่ 10 ที่โรงเรียนอมตะวิทยา ห้อง EC Excellent Class เพิ่นสอบได้ก็เลยให้เพิ่นเรียนอยู่นี่ เอาคนขับรถคือช้าแท้ เปิดเทอมวันที่ 13 7 ถึง 10 ไปเรียนปรับพื้นฐานก่อน เอาไข่บ่ไปนำเขาบ่ไข่ คุณไข่บ่ไปนำเขาบ่ ไปคอกงัวไปไข่ไป ไปคอกงัวไป มาเฝ้าซาเล้ง